สวัสดีครับเปิดสะดวกเปิดไมค์ไหมครับผม วันนี้พี่ มาสุ่มหาผู้โชคดีที่จะไปแบบ ทำคลิปด้วย อยากไปทำปะ
คลิปแรกครับ
คอนเทนต์แกล้งซ้ำศพ เดี๋ยวพี่จะอธิบายกติกา อยากทำด้วยป่ะ
อยากทำ ทำครับทำครับ
โอเคกติกาของเรานะมีอยู่ว่าเราจะซ้ำศพโดยใช้หมัดของเรานะเมื่อศัตรูเขาตายกันหมดตี้แล้วอย่างเงี้ยถ้าเรายิงเสร็จอ่ะให้เราเอาหมัดอ่ะชกที่กล่องศพศัตรูอ่ะอย่าเอาปืนยิงศพเขานะให้เราเอาหมัดนะครับ ชกไปที่กล่องศพเขานะครับหรือว่าถ้ามีปืนที่ใช้ scope นะครับให้แบบว่าสับ scope ใส่กล่องศพเขาอ่ะแต่อย่ายิงนะครับผม
ครับอาจารย์
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันซิว่าศัตรูนั้นเขาจะรู้สึกยังไงนะครับเขาจะเอาคืนเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราเอาหมัดไปชกศพเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกหงุดหงิดหรือเปล่าอ่ะ <laughs> อันนี้นี่คือไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะผมอยากรู้มากอันนี้เราแบบคล้ายๆแบบมาทดลองทดสอบด้วยนะครับ
ไม่ได้ถ้าเราอยู่ใกล้เราไม่ได้อยู่ใกล้กับศัตรูอะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรรอตาถัดไปก็ได้แบบว่ารอเขาแบบตายหมดทีมอย่างเงี้ยถ้าเรายิงเขาตายหมดทีมแล้วให้เราเอาหมัดยิงเฮ้ยไม่ใช่หมัดยิงดิหมัดซ้ำศพเขาอะ แต่อย่าเอาปืน
แต่ถ้าเราแพ้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เรามีรอบใหม่ได้ สวยสวยสวยนี่ มาดูกันสิว่าศัตรูเขาจะหัวร้อนปะเนี่ย
อุ้ยอยู่อีก
First blood.
เฮ้ยนี่ไง
ไม่หัวแตก สอง
<laughs> อีกตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เราเอาหมัดซ้ำศพได้เลยนะ อุ้ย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  นี่นี่นี่
Double kill.
<laughs> เขาจะรู้สึกไงวะเนี่ย อุ้ยตื่นเต้นว่ะเขาจะเอาคืนเราวะเนี่ย <laughs> เยี่ยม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 
ยิ้มเลย
เยี่ยมเลย <laughs> เดี๋ยวเราถ้ามีปืนใช้ scope นะให้เราใช้ scope สับไปในที่กล่องศพศัตรูนะ
โอเค
โอเค <laughs> มาดูกันสิว่าศัตรูจะหัวร้อนหรือเปล่าเขาจะเอาคืนเราปะเนี่ย
ไม่ต้องดูเลยก็มาโอ้โห
ไปไปไป
มันกองกันเป็นตี้เลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไง อุ้ยหัวหนึ่ง
เฮ้ยอยู่หลังรถหมดเลยอยู่หลังรถ
โอ้ยมันกลางโคโน่
มันตายแล้วสอง
เดี๋ยวโอ้โหอีกสองตัวอีกสองตัว สวยสวยสวยชูบได้ปะน่ะ
ดูได้
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
โคตรได้เลย ข้างหลัง
Double kill.
เฮ้ยสวย ยังไม่เห็น วันนี้เราแบบว่าเหมือนแบบมาทดลองทดสอบเลยครับผม เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าซ้ำศพแนวแบบนี้เขาจะหัวร้อนหรือเปล่า <laughs> โอ้แบบ ส่วนมากคนที่หัวร้อนเขาแบบจะโดนซ้ำศพโดยใช้ปืนนะ
ใช่ แล้วเขาหัวเราะแล้วเขาก็จะแพ้
<laughs> เขาอาจจะซ้ำกลับเราได้ <laughs> เออ ระวังนะ ไปโถมเลย <laughs> วันนี้ไง
สามตัว
อ้าวโอ้โหโดนพี่โดน สวย
โอ้โหแตกโอ้โห
สวยสวยสวย
First blood.
อีกสองตัวนะระวังนะ
เฮ้ยมันแอกอ่ะ
<laughs> เอามันแอคเหรอ
มันไม่ซ้ำอ่ะ มันยืนอยู่ตรงอาหารไม่ซ้ำ
โอ้
อันนี้ตายแพ้เลยก็ได้นะเพราะเรานำอยู่ เป็นไง
อีกกี่ตัวเนี่ยตัวเดียว
Double kill.
เฮ้ยนี่ไง ปุ้ม <laughs> ซ้ำศพแบบว่าโคตรเกรียน เฮ้ยเขาจะเอาคืนเราปะเนี่ยรุ่นนี้ ลองอ่อนให้เขาตาหนึ่งลองอ่อนให้เขาตาหนึ่งมาดูกันสิว่าตานี้เขาจะแบบรู้สึกยังไงวะเขาจะซ้ำเราปะเนี่ย
อยากรู้ว่าเขาจะเอาคืนหรือเปล่า
ตื่นเต้นว่ะ
ไม่รู้
บ้า
ขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
มันอยู่รั้วปะเนี่ย
มันจะอ้อมอ่ะ
บนไม่มี <coughs>
ตรงนี้มี
เฮ้ยนี่ไงอยู่รั้วอยู่รั้วอยู่รั้ว
อู้
โอ้โหอยู่รั้วว่ะ
ไม่รู้ยิงตาย
<laughs> โอ้ วอุ้ยอุ้ย โหดจริง
ยิงอะหัวแตกไว้ดิ
ว้าว
ไม่ นอน
เอาเฮ้ย
โหดอ่ะ
เอาในวันนี้เอาในวันนี้ มันไปไหนแล้ว
ออก อย่ายิง
โอเค
Double kill.
ให้มันชุบกันดิให้มันชุบกันดิ
หัวแตก
ให้มันชุบกันดิ มันไม่ชุบเพื่อนด้วย มันไม่ชุบเพื่อนด้วย ได้ไงได้ไงรอให้มันชุบรอให้มันชุบ เฮ้ยเอาว่ะ แต่แต่แต่
เหี้ยเป็นตีน
โดนป่ะ ปึ๊บ อุ้ย เอาตายเฉย
อะไรวะเกี่ยวก็โดนหัวแหละ
เอ้า มาดิ ลงไปโอ้ย เฮ้ยดู อายุโอเคโชว์ตึงหน่อยอายุโอเค เย็ดเอาวะ อายุโอเค ยังไงวันนี้ เซนามูนะเซนามูบรูว่าวิสบายบู เอดบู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  เฮ้ยยังไงซัมเปอร์ซัมเปอร์
ไม่มัน
ไม่หัวร้อนเอ้ยเอาว่า นี่ไง เข้าบ้านเหลือง
B X B X X มันตาย
ยิงก้น
ยิงอย่ายิงอย่ายิง วิ่งไปตายเลย
มันไม่หัวร้อนเฮ้ยนี่ไง ว้าว อี
โอ้ย ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านชั้นบนเลยตามมา
บ้านหลังไหนอ่ะ
ให้มันลงให้มันลงมันอยู่ข้างบนเนี่ยเราไปไม่ได้โดนวงบีบ
โอเค
ที่มันโผล่
มันไม่
แต่นะ เจ็บนะ
ลองอย่ายิงมันดิย่อใส่มันย่อใส่มันย่อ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  เอาอ่ะอย่ายิงอย่ายิงย่อยมัน
เปียด้วยอ่ะ
ให้หัวใจให้หัวใจ เฮ้ยลงมาเลยลงมาเลยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงย่อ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 ตัวมาเลยเออนั่นแหละอย่ายิงอย่ายิงรอมาดิเออดีดี ให้ของให้ของเนี่ยอันนี้อันนี้อ่ะ โคตรเกลียน เอ้า ตาย โอ้ยรู้สึกว่าตี้นี้มันไม่หัวร้อน เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคอนเทนต์แกล้งซ้ำศพนะครับอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ไร้สาระนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> ก็แบบศัตรูนะครับไม่หัวร้อนเลยนะครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้างครับผมกับคอนเทนต์นี้นะครับถ้าแบบมีคนมาซ้ำศพเราแบบว่าเอาหมัดมาชกอย่างเงี้ยเราหัวร้อนเปล่าวะไม่หัวร้อนนะฮะก็แบบชิวๆนะยกเว้นแต่ว่าจะเอาแบบมีคนมาเอาปืนมายิงศพเราใช่ป่ะเราก็หัวร้อนนะฮะโอเคครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.